ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชา สีดา ชาแนลนำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนเนาะจ้าเนาะ พบพ้อกันในช่องมิชา สีดา ชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆ สไตล์มิชา สีดาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่มิชากับยายสีดาพาพี่พาน้องมาเดินออกกำลังกายจ้า แต่ว่าก่อนที่สิไปรับชมคลิปของเฮา โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคน แล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปของเฮาจ้า ไปจ้า ไปเดินออกกำลังกายกับพ่อใหญ่มิชากับยายสีดาจ้า จ้า ตอนนี้ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชากะมาเดินออกกำลังกายกันเนาะจ้ะเนาะ ที่ทุ่งนาจ้า ซึ่งบ่ไกลจากบ้านที่พักอยู่เนาะจ้ะเนาะ เดินมาก็ประมาณ 10 นาทีเนาะจ้ะเนาะ ซึ่งแต่กี้แต่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้มาออกกำลังกายกันจ้า เพราะว่าบรรยากาศบ่เป็นใจเนาะจ้ะเนาะ อากาศมืดครึ้มแล้วก็หนาวเย็นจ้า เทิงฝนตกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็บ่มีแดดจักเม็ดเลยจ้ะ แต่ว่าหิมะก็บ่ตกเด้จ้ะ ตกก็ตกมาน้อยเดียวเนาะจ้ะเนาะ ประมาณ 2 อาทิตย์พุ้นเด้จ้ะ ที่บ่ได้มาพากันมาย่างออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย มื้อนี้บรรยากาศดี โชคดีมากๆ เลยจ้ะ แดดออกจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ 10 องศาโดยประมาณเนาะจ้ะเนาะ ดีใจ ดีใจ มื้อนี้อากาศดี ได้พากันมาย่างออกกำลังกาย ได้พาพี่พาน้องและเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศความงามของธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ดีใจหลายหลายจ้า จ้า สำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สาก่อนเนาะจ้ะเนาะ ยายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้า ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวิดีโอนี้เอาไว้ส่ำนี้สาก่อน พบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้า สบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะๆ